สวัสดีค่ะ แม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์นะคะ วันนี้แม่มะลิซ้อนจะมาเพาะเมล็ดกะเพราให้ดูค่ะ เดี๋ยวเราไปเก็บ เมล็ดกะเพราก่อนนะคะ แล้วค่อยมาเพาะค่ะ นี่จะเป็นต้นกะเพราที่ปลูกตั้งแต่ปีที่แล้ว แล้วก็ อายุมากชราภาพแล้วล่ะค่ะ จะหมดอายุขัยของเขาแล้ว แม่มะลิซ้อนก็จะ เก็บเมล็ดนี่แหละค่ะ เมล็ดกะเพรา แล้วก็นำไปเพาะ เพื่อที่จะได้กะเพราใบอ่อนๆ ยอดสวยๆไว้กินนะคะ ก็นำไปเพาะทั้งหมดนี้เลยค่ะ เรามาเตรียมกระถางกันนะคะ กระถางดูกว้างมาก ก็ใช้ใบหญ้า ใบไม้สดหรือใบไม้แห้งรองก้นกระถางเพื่อเป็นการระบายน้ำและเพื่อป้องกันดินไหลออกค่ะ รองก้นกระถางประมาณ1ใน3ของกระถางนะคะ แล้วก็ใส่ดินลงไปดินที่ปรุงนะคะ ดินร่วน1ส่วน แกลบ1ส่วน ขุยมะพร้าว1ส่วน ปุ๋ยหมักจากเศษอาหาร1ส่วน ถ้าไม่มีปุ๋ยหมักจากเศษอาหารก็ใช้ปุ๋ยคอกแทนได้ค่ะ แล้วก็ใส่ดินให้เต็ม กระถาง เพราะว่าในอนาคตใบไม้สดและใบไม้แห้งก็จะยุบตัวลงนะคะ ไม่ต้องเผื่อ แล้วก็ใส่เปลือกไข่ เปลือกไข่นี้จะเพิ่มแคลเซียมให้กระเพราแล้วก็ มีกำมะถันอ่อนๆ ช่วยไล่มดและแมลงค่ะ หลังจากนั้นก็นำเมล็ดกะเพรามาเพาะเลยค่ะนี่ ไม่ต้องยีเอาเมล็ดออกนะคะ ก็จะมีเปลือกนอกก็เพาะลงไปเลยนะคะ โรยลงไปให้ทั่วกระถาง แล้วก็ใช้ดินที่ปรุงนะคะ มาโรยทับหน่อยนึงไม่ต้องมากค่ะ รดน้ำค่ะ รดน้ำให้ชุ่มแล้วก็ไปวางไว้ที่ ร่มลำไรนะคะ หลังจากที่เพาะก็รดน้ำทุกวันนะคะ รดน้ำทุกวันผ่านไป1เดือนเราไปดูกะเพรากัน นี่เห็นไหมคะ กะเพรา ต้นอ่อนๆ ยอดอ่อนๆ จะแยกต้นกล้าไปปลูกก็ได้หลายสิบต้นเลยค่ะ 40-50 ต้น น่าจะเป็น100ต้น ก็ขึ้นอยู่กับความสมัครใจว่าจะปล่อยไว้อย่างนี้ หรือว่าจะแยกต้นกล้าไปปลูก อาจจะแยกออกไปสัก2กระถาง3กระถางก็ได้ แต่แม่มะลิซ้อนไม่แยกต้นกล้าหรอกค่ะ ก็จะตัด นำไปกินเลย ตัดยอดนำไปกิน แล้วก็ให้เขาแตกออกมาใหม่ แล้วก็เพาะใหม่ เพราะว่าเมล็ดกะเพรามีเยอะนะ ถ้าเราตัด ยอดอ่อนลำต้นอ่อนกินกะเพราก็จะแตกยอดออกมาใหม่ เดี๋ยวแม่มะลิซ้อนอาจจะย้ายกระถางสักหนึ่งกระถางก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าท่านใดไม่มีเวลาก็ไม่ต้องย้ายต้นกล้าออกไป ก็ปลูกอย่างนี้แหละ เติมดินแล้วก็ให้แตกยอดออกมาใหม่ เพราะว่าเราไม่ได้ปลูกขายเราปลูกกินนะคะ ทำง่ายๆแล้วแต่สะดวก สำหรับวิธีบำรุงกะเพรานะคะ ก็ กะเพรานี้จะไม่ค่อยมีเพลี้ย เพราะว่ามีกลิ่นฉุนเฉพาะตัวค่ะ ก็รดด้วยน้ำหมักจุลินทรีย์จากหน่อกล้วย ปุ๋ยน้ำซาวข้าว จุลินทรีย์น้ำซาวข้าว แล้วก็ ฮอร์โมนไข่นะคะ ก็รดไป รดครั้งละอย่าง ครั้งละอย่าง ห่างกัน 3 วัน ปริมาณในการรดก็คือ 2 ช้อนโต๊ะต่อน้ำ 5 ลิตร นะคะ 3 วันรดครั้งหมุนเวียนกันไป ค่ะ วันนี้แม่มะลิซ้อนก็มาให้ความรู้วิธีการเพาะกระเพรานะคะ หากคิดว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้แม่มะลิซ้อนด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ